สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คำเตือนค่ะ ทางช่องเป็นแค่สื่อกลางในการนำเสนอนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะทุกคน <coughs> อ่ะ ผลเช้าผลบ่ายแยกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนดูเอาว่าได้อะไรบ้าง ดูนะว่าได้อะไรบ้างนะครับ อืม ได้สองเก้า ได้สอง บ่ายได้อะไร ได้เจ็ดเจ็ด เช้า วี ไอ้จีนนะฮะ ได้ ต้องวินนะ ถึงจะได้นะ หนูจำได้ นี่ วินต้องต้องแต่ต้องวินนะทุกคน ต้องต้องวินนะคะ ถ้าไม่วินก็ไม่ได้นะ บ่ายได้อะไร บ่ายได้ไหม อืม ได้ศูนย์ค่ะ ศูนย์สี่จากตรงนี้ค่ะ เด่น ถ้าใครไม่เด่นก็ไม่ได้ แต่ว่ารูดศูนย์ได้อยู่แล้วนะคะ อืม บ่าย เอ้ย ห่างเช้า ห่างเช้า ได้แปดแปด จำได้ แล้ว แล้วอ่ะ ไม่ได้อะไร อืม ไม่ถึง
สองขวดครับ
อ่ะ ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะทุกคน อืม มา ซ่อม อะไรที่มันผุๆพังๆนะทุกคน อุ๊ย อุ๊ย เจ็บ V V V นะคะ V V V นะ สามหกสี่ห้า อืม สามสองสามหกสามเก้าหกสองหกห้าหกเก้า สามสองสามหกสามเก้าหกสองหกห้าหกเก้าค่ะ สามสองสามหกสามเก้าหกสองหกห้าหกเก้าแต่ว่าเราไปวินนะทุกคน อืม อ่า ชอบไหมล่ะ สีแดงฮะ ไปได้ทั้งบ่ายทั้งเช้าบ่ายเลยนะ ใบนี้ไปได้ทั้งวันเลยนะคะ รอบบ่ายรอบเช้ารอบบ่ายเลยนะคะ ลงคลิปไว้ก็ไม่ค่อยมีใครดูหรอก อืม แต่ว่าอยากให้ไง หนึ่งห้า เฮ้ยทุกคนมีนี่ด้วย หนึ่งศูนย์สองหนึ่ง อืม มา เบิ้ลก่อน นี่ ติดไว้หน่อยทุกคน บาทหนึ่งก็ยังดีนะ มันมีสองเก้ามันก็ต้องมีสองหกนะทุกคน พอละ อืม พอแล้วล่ะ บาทหนึ่งก็ยังดีนะทุกคน อันนี้จับให้เนี่ย บาทหนึ่ง บาทหนึ่ง สองทุ่มกว่าแล้วเหรอเนี่ย อ่า นะฮะ คน อ่ะ ดูเอาเลยนะคะ ชอบสีไหนไปสีนั้น มีสีฟ้า สีดำ สีแดง ชอบตาม ไม่ชอบก็คือผ่านได้เลยนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น <coughs> โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกคน รับชมเพื่อความบันเทิงนะ ไม่มีหนึ่งสามเจ็ดสาม เพราะว่ามีสามอยู่แล้วนะคะ ฟันสามยังไงก็ได้อยู่แล้วนะ ประหยัด สามสอง สามหก สามเก้า หกสอง หกห้า หกเก้า ค่ะ อย่าลืมติดหนึ่งศูนย์ เจ็ดศูนย์ สองหนึ่ง อะไรเงี้ย เขาชอบมานะทุกคน อืม ประมาณนี้แหละ นะ ขอให้โชคดีนะ เช้าบ่ายไปได้เลยนะคะ ใบนี้นะ ขอให้โชคดีนะคะ